สวัสดีครับผมร้านสุนามินะครับ อันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็น giorno ติดตั้งใส่กับตัวพ่วงใหญ่หน้าสั้น ก็มีอุปกรณ์เสริมนะครับเป็นตัว ตะแกรงด้านหลังตะแกรงด้านหลังนี่ลูกค้าเขาจะยกวีลแชร์ตั้งใส่นะครับ ให้ทางร้านออกแบบแล้วก็ สามารถขน วีลแชร์ได้นะครับ ก็จะกางออกมาแล้วก็ยกวีลแชร์ตั้งขึ้นมาแล้วก็ใส่ล็อกกับตัวล็อก ที่ร้านออกแบบไปให้ มีกันชนบังโคลน แล้วก็ที่จับ อันนี้ เห็นลูกค้าเขา นั่งวีลแชร์ใช่ไหมครับทาง ลูกค้าก็เลยต้องการให้เว้าด้านข้าง เพื่อจะให้ขึ้นลงได้ง่าย นะครับโอเค อันนี้ก็จะเว้าใหญ่พิเศษหน่อย <laughs> ให้สามารถขึ้นลงง่ายแล้วก็ตัวจับก็ ให้แข็งแรง ให้จับถนัดมือหน่อยนะครับ ลูกค้าอยากได้ด้านหน้าให้โล่งๆ เขาเลยไม่ได้ให้เราใส่ตัวชิวหน้านะครับก็ ทำได้เหมือนกัน ก็จะเรียบๆอย่างนี้เลย ตัวกระดุม ตรงนี้ก็จะใส่กับผ้าคลุมตัวพ่วงนะครับ ตัวกระดุมนี้ก็จะ ใส่ไปทุกคันมันก็จะมีผ้าคลุม ครับสีดำ ก็เป็นระบบตัวใหม่กันสะบัดรุ่นใหม่นะครับ ระบบตัวยึด ตัวพ่วงกับตัวรถแล้วก็ ตัวกันสะบัดก็จะเป็นตัวใหม่ ตัวใหญ่กว่าเดิมแข็งแรงกว่าเดิม ใช้ได้ทนทานกว่าเดิมนะครับ อันนี้เราออกแบบขึ้นมาใหม่ แล้วก็ตัวพักแขน พวกนี้ก็จะเป็นสแตนเลสหมดเลยนะครับ เห็นลูกค้ารถลูกค้าออกสีเงินเงินเราเลยใส่ติดเป็นสแตนเลสไป มันก็จะดู match กับตัวรถดี พักแขนก็ทำให้มีที่จับด้วยจะได้ขึ้นลงได้ง่าย เบลที่เบาะของตัวพ่วงก็จะใส่ไปทุกคันนะครับ โอเค สีเบาะก็จะคล้ายๆกับตัวรถออกโทนเดียวกัน มาลองระบบไฟ ระบบไฟก็เหมือนเดิม ครบเลยนะครับ ไฟหรี่ด้านหน้า ตัวนี้ก็จะสว่าง แล้วก็ไฟเลี้ยวด้านซ้ายที่บังโคลน อันนี้จะเป็นไฟท้ายนะครับ รุ่นใหม่สว่างกว่าเดิมเลย แล้วก็ไฟเบรกนะครับ ไฟเบรกก็สว่างติดพร้อมกับตัวรถมอเตอร์ไซค์โอเคครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับ ผมร้านสุนามิมอเตอร์ไซค์ ตอนนี้ร้านเราตั้งอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ อำเภอบางบ่อนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจที่จะเข้ามาดูที่ร้านก็เชิญเลยนะครับ ติดต่อเบอร์ 0870854576 ช่างตั้ม ขอบคุณครับ